สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะมาตัดลงไม้กราฟที่ตอกราฟเนี่ยหมดสภาพอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปค่ะ หัวไม้ที่เราเห็นอันนี้เป็นตอบลูคริสนะคะ ก็วันนี้เราจะมาตัดลงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหัวไม้ข้างบนหรือว่าตอบลูคริสข้างบนเนี่ยเขายังดียังโอเคอยู่ไหมนะคะ ถ้ายังดีโอเคอยู่ เราจะมาช่วยชีวิตเขากันค่ะ สังเกตแล้วนะคะ ตอบลูคริสข้างบนไม่มีปัญหาใดๆค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดลงแบบนี้เลยค่ะ ใช้กรรไกรแบบนี้เลยนะคะ กรรไกรตัดกิ่ง เพราะว่าค่อนข้างที่จะแข็งมากๆค่ะ วันนี้นะคะ นกอยากได้หลายต้น เดี๋ยวเราก็จะตัดแบ่งเป็นชิ้นๆ เพื่อที่จะนำไปชำค่ะ แต่ถ้าใครอยากได้เป็นแบบฟอร์มกอต้นเดียวแบบนี้ แล้วก็เป็นต้นโตเลยแบบนี้ก็ชำได้เลยนะคะ ตอบลูคริสนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะมีหนามที่แหลมค่ะ แล้วก็อยู่ทั่วทุกลำต้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใช้ถุงมือกันหนาม หรือไม่ก็ใช้กระดาษพับทบๆนะคะ หลายๆทบเพื่อที่จะจับค่ะ เดี๋ยวนกจะแบ่งนะคะ ให้เป็นหลายๆต้น เพื่อเราจะได้จำนวนเพิ่มขึ้นค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ ใครจะไม่แบ่งก็ได้นะคะ จะทำเป็นต้นใหญ่แบบต้นเดี่ยวก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะปาดส่วนกลางออกนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวทิ้งไปเลยก็ได้ค่ะ เพราะว่าน่าจะเป็นส่วนของรอยต่อระหว่างหัวไม้ที่เป็นตอบลูคริสแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าแกนของตอกราฟของเรานั่นเองนะคะ เราก็ตัดออกค่ะ จากนั้นนะคะ ก็จะแบ่งให้เป็นหลายๆต้นนะคะ ให้เป็นหลายๆชิ้น เพื่อที่จะนำไปชำนะคะ นี่นะคะ ตอบลูคริสเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วค่ะ เพราะฉะนั้นเราชำหลายๆต้นแบบนี้ได้เลยค่ะ แป๊บเดียวก็โตนะคะตรงไหนที่แผลไม่เรียบค่ะ เช่นเคยนะคะ เราจะต้องปาดให้เรียบ ส่วนที่เป็นรอยช้ำๆนะคะ ก็ปาดออกค่ะ อย่าให้อยู่ติดกับหน่อนะคะ เพราะว่านั่นจะเป็นที่มาของการเกิดการเน่าต่อไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นต้อง ต้องปาดส่วนที่เป็นรอยช้ำออกให้หมดค่ะ ได้เพิ่มมาอีกเป็นสี่ชิ้นนะคะ จากนี้นะคะเดี๋ยวนกก็จะปล่อยให้แผลแห้งค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำไปชำกัน ใครที่มียาเร่งรากก็สามารถป้ายได้นะคะ เดี๋ยวนกจะนำไปป้ายยาเร่งราก รากก็มาแล้วค่ะ สองอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆเห็นอยู่นั้นนะคะ งอกดีแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่ยาวออกมา เดี๋ยวเราจะลงปลูกด้วยดินปลูกแคคตัสเลยค่ะ เตรียมดินปลูกนะคะ จากนั้นเราก็นำตอบลูของเราเนี่ยลงปลูกแบบนี้เลยค่ะ กระถางไม่ต้องใบโตมากค่ะ นกใช้เป็นหินภูเขาไฟช่วยพยุงไปก่อนนะคะ ทั้งสองด้านนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้หินปกติได้ไม่มีปัญหาค่ะ ไม่ได้ต่างกันนะคะ จากนั้นก็รดน้ำได้เลยค่ะ รดน้ำน้อยๆแต่บ่อยครั้งค่ะ รดน้ำทุกๆสองวันครั้งหนึ่งค่ะ น้อยๆแบบนี้นะคะ ตั้งไว้ในที่แดดไม่แรงมากแต่ว่าให้แดดทั้งวันค่ะ หลังจากนี้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง เดือนรากก็จะเดินดีค่ะ เราก็จะได้ตอบลูคริสต้นใหม่เลยค่ะ สามเดือนหลังจากการปักชำนะคะ รากยึดดีแล้ว เราก็ได้ตอบลูคริสต้นใหม่ที่เป็นไม้รากค่ะ แถมยอดเนี่ยนะคะ ยังโตต่อกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยค่ะ นี่นะคะ หลังจากการชำราวๆนะคะ สองถึงสาม เดือน ก็จะได้ตอบลูคริสแบบนี้เลยนะคะ นี่เป็นตัวอย่างตอบลูคริสต้นใหญ่นะคะ
นานไปนะ
ตอบลูคริสเนี่ยเราจะไม่หวังดูดอกเขาค่ะ แต่ว่าเราจะหวังดูลำต้นหรือว่าฟอร์มกอของเขานะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้นจริงสวยมากๆค่ะ อันนี้นกถ่ายรวมจากในโรงเรือนนะคะ ก็เลยมองอาจจะบางทีอาจจะดูไม่ชัดค่ะ การคริสเนี่ยบางในหนึ่งต้นนะคะ จะมีทั้งคริสและไม่คริสค่ะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลยค่ะ นี่คือเอกลักษณ์แล้วก็เสน่ห์ของสายพันธุ์นี้นะคะ เราจะไม่หวังดูดอกค่ะ เราดูฟอร์มนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ ช่อง YouTube และเพจ Facebook Wichulada's Garden ค่ะ และพบกับนกได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ และตอนนี้ Wichulada's Garden มีร้านค้าออนไลน์ ขายผ่านทางแอป Shopee นะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ